สถานะไม่มีสถานะ
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ กูจำทำนองอย่างเดียว
เออ ก็ฝากไว้ทุกคนไปสตรีมมิ่งเพลงกั๊กของบัคด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็น
เอ อ
ไปดูน้องจังแบบ
เออวิงคือ
กัดปากกันเยอะๆนะคะ ไปดูน้องภูมิงคือเอ
เออ วิงคือเออ
อ
มันก็เลยเป็นที่มาของคอนเทนต์นี
ใช่
ใช้่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะแม่
ใช่ เราจะมาดู Official Trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ
เออ
ชื่อเรื่องว่า GELBOYS สถานะกั๊กใจ
ใช่แล้ว
ซึ่งปล่อย Official มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยเพลง OST มาเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช
ซึ่งร้องโดยน้องวง
่
But because of you I shine
เอ อ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู Official Trailer กันเลยนะคะทุกคน
Let's go
ไปดูพร้อมกัน
I she uh
ว้าย ใครอยากให้เราทำ react คอมเมนต์มาเยอะนะคะทุก่คน
ใช
เออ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 สยาม
ค่ะ สยามสยาม
สยาม Next station สยาม
เสียง
feel Love Sick ปะเนี่ย
เออมอต้นมออะไร
ออโต้มาไป
เออชีวิตเด็กโอ้
เ
เออ
โ
มัธยม
ออ
ห
กูชอบมาก
คือเล็บแรงอ่ะ
ชื่อโฟร์จริงดิ ต่อไปเรียกโฟร์การนี้แล้วกัน
แป๊บนึงนะแม่ คือเรียนที่ไหนทำเล็บเจลได้ขนาดเนี้ย แถวโรงเรียน แถวที่บ้านหนูทำไม่ได้เลยอะรุ่นเราอะเนาะคือไม่ได้เลย
เออ คืออาจจะเป็นแบบว่าแก๊งแบบว่าหัวโจกเร็วๆหรือเปล่าแบบไม่สนใจกฎอะไรอย่างเงี้ย
นักดนตรี
เออ ใช้สิทธิ์นักดนตรีไง
นี่มันสม นี่มันสมัยใหม่แล้วแม่
เ
แต่งตัว
เออ
ออ
ยังไงก็ได
ผมท้รงอะไรก็ได
ถู้ก
อืม
ไป
ใช้แทนเล็บเจล
จริงที่มา คือเลิศอะกูชอบมาก
อืม
ชื่อโฟร์จริงดิ ต่อไปเรียกโฟร์การนี้แล้วกันอยาก
ดูเป็นเค้กเหรอคะ
ใช่
เรียกอะไรก็เรียก
บางร่างน้อยขนาดนี้
เออ เดี๋ยวรอบหน้าขอเปิดซีซีหนูอยากเห็นว่าเขาพูดอะไรกัน
ว่า character ค่อนข้างชัดนะคุณแม่
เสียงมันเบาอะ
เปิดได้เลยแม่
เปิดเลยเหรอ
เออ
character เขาชัดเลยอ่ะ
ว้ายอยากเรียกอะไรก็เรียกแต่ไม่หันนะ
แต่ไม่หันนะ
อ้าว จะได้ดูไหมเนาะวันเนี้ย คือแค่เคมีก็เลิศละกูชอบมันอะไรใหม่ๆมากอะ character แบบเนี้ย
ชื่อโฟร์จริงดิ
ชื่อโฟร์โมส
ต่อไปเรียกโฟร์การนี้แล้วกันอยากเรียกอะไรก็เรียกแต่ไม่หันนะ เรียกอะไรหันนะโฟอีหันมา
อ๋อโฟร์โมสก็เลยโฟอีฟ
อืม
เจลบอยหันปะโอเคเจลบอย
อ๋อ
เออ น่ารักอะ เจล
ที่มาของเจลบอย
อืม
ช่องวัน
ถ่ายช่องวัน เออ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
มีคนมากดไลค์รูปแรกในไอจีกูอะ
เออ
นี่เขาต้องการอะไรวะ
เออ
เขาก็มาอ่อยให้มึงสนใจเขาไง
เขาจีบค่ะ เออ
กูว่าชูดมึงว่า
เออ
ในรถยังทำร้านไหนปะ
เออทำเล็บ
คือ
อุ้ย
เจล
ชวนกันไปทำเล็บเจล
อุ้ย
ไว้แบบ
เท่เนาะ
มันได้อ่ะ
มึงแบบมี character อะ
ชี ชีชอบเขาแล้ว ชี
เออ
ชีโดนน้องโฟร์โมสตกแล้วไอ้หนุ่มเล็บเจล
เออ ชีจะปลุกความเป็นสยามขึ้นมา
จริง ให้กลับมาดังอีกครั้ง
เนี่ ย
เออ
พูดอะไรนะ
เขาร้องเพลงเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมนี่บอกเป็นครับ
เออ
เออ
เสิร์ฟเวอร์
เออ
เออ
เหมือนถึง
แล้วดูนะชีแบบหันมองแต่เขานะไอเนี่ยแล้วมองแบบอ้อล้อมากไอหนุ่มเล็บเจลอะ
อืมอืม
เป็นครับ
เอ้ยเขาจีบกันแม่
ว้ายความ story IG
โค
โคตร
คนเป็น
ดเฟ
เป็น
น
มีแค่เขาโฟร์โมด
มีแค่โปรโมทคนเดียว มีแค่มึงค่ะที่เห็น
เลเวลวะ ไปไม่เลิกกันนะ
แรงอะแม่อืม
เดี๋ยวเลเวลเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
เอ้ย
ไปไปก็คุยกันอีกที
เธอเริ่มเปลี่ยนไปละ
อืม
หนึ่งดอก
ทำไมเผื่อไปทำกับคนอื่นเหรอ
หรือชีแบบพนันกับเพื่อนโอ้ชีไปเจอคนใหม่ กูคิดว่าแบบชีอาจจะเข้ามาเล่นกับความรู้สึกหรือเปล่าแบบ แค่แค่มี mission หรืออะไรหรือเปล่าเข้ามาทำให้น้องตกหลุมรักแล้วก็ชิงแต่ที่ไหนได้
อืม อืม
อาจจะตอนแรกรักจริง แต่ว่าตอนนี้เจอคนใหม่แล้วงี้ป่ะ
อืม
หรือเป็น feel ว่าแบบเพื่อนชายแท้แบบว่า เอ้ย ถ้ามึงจีบคนนั้นได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวกูอะไรเงี้ย
เออก็ใช่ไงตอนแรกก็คิดว่าเป็น feel แบบนั้น
โอ้ยนิยายมาก
เอา
นี่ทีมมัมหมี่นะคะ เนี่ยนี่ทีมมัมหมี่
เออเออ
จริงกูปัก
ยายน้อง
เออ
ละ
นะคะ
ใช่
เออ
ทุกเรื่องเนี่ยเป็นทีมมัมหมี่หมดเลยนะคะ
จะจะได้เป็นแล้วนะ ลูกเขย
เดี๋ยวกูจะเข้าอยู่ลูกเขยคนเปรต
เออ
กูก็ทีมมัมมี่เหมือนกัน
คนถัดไป
อืม
คุยกันอีกที
เสียงเบาเนาะ
ทำไมเผื่อไปทำกับคนอื่นเหรอ ถ้าอยากชวนใครไปทำก็ไปได้นะแบบ จะได้ไม่ปิดโอกาสตัวเอง
อืม
โหแรงอ่ะ กูจะฟาดด้วยเนี่ย
อืมดิโด
นี่ค่ะ
อืม
ซูมหนึ่ง
ถ้ามันกักมาก็กลับกลับเอาอีกเทศ
เออ
เฮ้ยมึงคอนแบ็คพิงรอบหน้าชวนเลย
น้องเจเลอร์
อืม
คอนแบ็กเพลงรอบหน้าเชิญเลยดิ
ใครชอบกินสับปะรดนะฮะ อ่า แล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
เขากินสับปะรด
ชอบกินกล้วยด้วยใครชอบกินสับปะรดนะฮะ อ่า แล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะ
อ๋อถ้ามีเต้นนะคะ
เออ
เฮ้ยชีเข้ามหาลัยแล้วเหรอคือชีเต้นเก่งมาก
เออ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 
คนที่เต้นกับน้องเมื่อกี้โสดปะ ใครชอบมันมากก็อาจจะต้องเผื่อใจนิดนึง
หรือชีเป็นเพื่อนกัน
สวยมาก
พี่เขากักไว้เผื่อเลือก
หรือชี feel เพื่อนสนิทกัน
มึงตัวสำรองอยู่มึงรู้ปะเนี่ย
อุ้ย
ชีเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนตอนนี้ชีเข้ามหาลัย
ผมกับพี่นี่เรียกสถานะอะไรเนี่ย
อืม
ไม่มีสถานะไปก่อนแล้วกัน
อืม ได้เหรืออีดอก มันได้เหรอ
โกรธ นี่ขนาดแค่ teaser นะ แม่แม่โกรธรอละ
เออ
ไม่มีสถานะไปก่อนแล้วกัน
น้อง
อืม
น้องนายเอกมี
แรงมากอ่ะ
ตอนเนี้ยมีสถานะอะไร
เสน่ห์สำหรับกูมาก
อืม
ที่เป็นพิเศษหรือว่ามีแฟนหรือเปล่าเอ่ย
อ่าสถานะไร้สถานะพี่
ชียอมค่ะ เฉลย
ขอขออีกรอบนึงแม่อย่าเพิ่งโมโหที่หนู stop บ่อยคือพอย้อนกลับไปฟังเพลงบายปุ๊บมันดูคนละ mood กับเนื้อเรื่องเนาะมันคนละกักกันอะอันนี้มันคือกักแบบ
อืมอืม อืม
sad มาก อันนั้นคือแบบกูมา alert เชีย
อืม เห็นด้วย
แม่ไม่มีอารมณ์ร่วมกับหนูเลยหนู
ก็เห็นด้วยไงคุณแม่
คือ หนูชอบซีรีส์แนวแบบนี้มากคือแบบ
อืม
มึงเจอกู
เออ
เออ
มึงจำไม่ได้เหรอที่ผ่านมานะพี่เขาทำอะไรกับมึงบ้างอะ ถ้ามีข่าวแบบตอนนี้มึงเจ็บกว่านี้แน่
จริงถอยมาก่อนลูก
กูว่ากูโดนกูกักอยู่ในใจอะ
เออ
เลิกกับกูสักทีเถอะ
ทำอะไรกันอะจูบเหรอ
อะไรวะ
เลิกกับกูสักทีเหอะ
น่าจะจูบแน่เลย
อืม
เลิกกับกูสักทีเถอะกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย แค่นี้ก็เขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาชูดกูเออก็คือไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วไงมึงไม่เลิกกับพี่เชียร์มึงเลิกเป็นเพื่อนกับกูไปเลย
อุ้ย
อย่าคบกับพี่เชียร์เลยได้ปะเพื่อนกูที่ตัดเขาสักทีเนี่ย
อืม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 
อะไรนะเมื่อกี้น้องน้องน้องของเจเลอร์นางไปมี something อะไรกับใครนะ
ทุกอย่างเกิดขึ้น
นางไปมี something กับพระเอกนี่ เมื่อกี้คือพระเอกปะ
ความสัมพันธ์พัวพันสี่คนเหรอ
เออ
โหหล่อมาก
เนี่ย
ไม่ไม่ใช่อันนี้พระเอก
อ่ะก็อ๋ออันนี้นายเอกเหรอ
เออ
เออนายเอก
อันเนี้ย
เนี่ย
น้องเจเลอร์กับนายเอก
อ๋อ
อืมนายเอก
ปอบเพื่อน
น่าจะบอกเพื่อน
เฮ้ยแรงมาก
จริงแม่
แรงมาก มันที่สาธารณะค่ะลูก มัน
ทำอะไรกันอะ
ในห้องแม่จะไม่ว่า
stop ดิแม่อยากเห็น
เออ
เอาให้ทันอีกไปอีก
นี่มันคือน้องเจเลอร์ไม่ใช่เหรอมึง
ไม่ใช่น้องนายเอก
นายเอกเหรอ
เออ
ตอบดิโอ้ยอีเหี้ย
มันไม่เห็นเฮียอะไรแล้ว
หนูจะดูอะไรกันเนี่ยโอ้ย
ไม่ใช่กู อ่ะแล้วคนที่ผลักคือใคร คือน้องเจเลอร์ดิ น้องเจเลอร์กับใคร
เออ ใช่อันเนี้ยน้องเจเลอร์กับใคร คนใส่หมวกนายเอกนายเอก
stop ดึง
อันนี้ไม่เห็น มึงเห็นเห็นมุมนู้นมากกว่าอีก
แต่แบบ โอ้
อืม
รุนแรงมากนะคะ
คือใครวะมึง อุ้ยน่ารักมาก
มึงทำแบบนี้กับกูอะกูยิ่งชอบมึงอะมึงอย่าชูดกูเลย
โอ้ แต่เมื่อกี้
น้องเจเลอร์กับอีบักฝรั่งนั่น โอเค กูรู้ละ มันพัวพันกันอย่างนี้นี่เอง
เอออะ
ไม่จบอะวันเนี้ยคือ
อืม
trailer สามนาที คลิปนี้ครึ่งชั่วโมง น่ารักกูชอบซีนเมื่อกี้
แบบนี้กับกูอะกูยิ่งชอบมึงอะมึงอย่าชูดพี่กูเลย
เลือกกูได้ไหม เออ เออ เข้าใจ
มึงอย่าชูดพี่เขาเลย
อืมอืม
คืออะไรอะไม่เข้าใจ
เอาก็อีอีน้องฝรั่งนั่นน่ะชอบ
อืม
ชอบพระเอก
อืม
อย่าเลือกเขาได้ไหม เลือกน้องเจเลอร์ได้ไหม
อ๋อเมื่อกี้น้องเจเลอร์เหรอ
เออเป็นคนร้องไห้อ่ะ
แต่ว่าคนที่เขาโทรหาคือใครแค่นั้นแหละ
อ๋อ ก็คุยกับน้องฝรั่งแหละ
ก็ก็ฝรั่งนั่นแหละ
ก็คือว่ามึงอย่าไปชูพี่เขาเลยมึงเลือกกู
จริงเหรอ
เออ
เถอะ
เออ
เราก็ไม่รู้นี่แม่เขาพัวพันกันสี่คนนะ เออทำถึงอยู่นะ อันนี้แค่ teaser นะ
เออ
คือเรียกคนเข้าด้อมได้ละกูบอกเลย อย่างน้อยก็มี อาม่าเนี่ยหนึ่งคน
กูชอบมากอะไรที่แบบพระเอกแบบ
จะบอกว่า
bad bad เหรอ story bad bad
เลี่ยๆมาแล้วอย่ามารักลูกกูแล้วกัน
เออ
เออแต่ว่าตัวน้องนายเอกนี่ติดตามมานานมาก
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่กูรู้จักน้องมานานมาก
น้องมีเสน่ห์
อ๋อ จริง
ๆน้อง
มาก
เนาะ character
เรียนอ่
กู
แบมีเสน่ห์เนาะ
า
ใช่
กรุงเทพคริสเตียน กูจำได้เลย กูกู follow น้องตั้งแต่น้องอยู่มสี่อ่ะ เออ follow IG น้องนานมากจริง
คือ Google Map ภาพพื้นดินมึงอะทุกภาคส่วน
อืมจริง
น้องหล่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมึง เออแล้วก็รู้สึกว่า
เออไอความหล่อเรารู้แต่รู้สึกว่าพอในเรื่องเนี้ย
มี
อืมใช
เออมันมีเสน่ห์อะมันแบบ
เสน่ห์
่
มันบอกไม่ถูกอะมันแบบ
character มีเสน่ห์ด้วยละ
ใช่ แล้ว
อืม
หนึ่ง
ไว้มันได้ด้วยกูรู้สึกว่าการเกลี่ยสีเกลี่ยภาพเขาทำให้ mood and tone เรามันพาไปอ่ะ
เรื่อง เรื่องอะไรแบบนี้คือวางมือจากแก๊งทำงานนี้ได้เลยอะ
วางใจไม่ใช่วางมือ
เนาะวาง
อืม
วางใจจริงแบบ เรื่องโทนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม mood อืม
อืม
ไวต่างๆ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าดูมากๆ
จริง
มา
ตัวละครหลักมีแค่สี่คนเท่านั้นนะ
ก็คือมาวันที่แปดกุมภา
อ่ะเราดู feedback ก่อนว่า
อยากขาด
ทุกคนอยากให้เราทำไหม
อ๋อใต้คอมเมนต์นี้ขออนุญาตเปิดโหวตทุกคนมาเม้นซีรีส์ได้
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นแบบโหมดซีรีส์ละ
อืมอืม
ใช
อย่างเงี้ยมี่แนะนำอ่ะคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลย
คอมเมนต์กันมาได้เลยใช่ใช่หรืออยากให้ react ซีรีส์เรื่องนี้ก็คอมเมนต์ได้
อืม
ใช่โหวตกันมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ น่าจะดูแล้วแบบมีอะไรให้คิดดีอะแบบ
อืม
อืม
ได้ข้อคิดกับน้องไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
คิดบ้าง
มันผ่านจุดเราไปแล้วไงเข้าใจไหมเราเหมือนเราได้ย้อนกลับไปยุคแบบว่า
จริง เราผ่านจุดที่
ไม่ต้องพูด
เป็นนักเรียน
นักเรียนนักศึกษา
มัธยมมาแล้ว
หนูยังเป็นอยู่นะแม่
อืม
อืมชื่อโรงเรียนหนู
เออ โรงเรียนไหนอะ
ผูกโบนี่ไง
เออ
เออ เอาเหอะ
บัวแดงค่ะ
เออแสลงในใจเนาะคุณแม่เนาะอ่ะก็ฝากทุกคนนะคะไปติดตามรับชมซีรีส์ตัวใหม่นะคะ เรื่อง GELBOYS สถานะกั๊กใจด้วยแล้วก็เพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะคะ
กัก
เพลงกั๊กของน้องๆวง BUS นะคะ ทุกคนก็สามารถดูสดได้ทางช่องวัน 31 นะคะแล้วก็ดูย้อนหลัง
อืม
uncut ได้ทางแอปไอชีอีนั่นเองนะคะทุกคน
ไอฉีอี เริ่มวันที่แปดกุมภานี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะและที่สำคัญคือดูกดกระดิ่งกลิงกลิงด้วยนะคะจะได้ไปพักที่ไม่เจอทั้งหมดแล้วนะก็จะมาคลิปวิดีโอหน้า
กลิ้งกลิ้ง
วันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์จ้า
บายบาย